มา เมื่อกี้เราออกไปตั้งค่านิดหน่อยนะ เนื่องจากว่าเหมือนมันจะ ช้าไปนิดนึง โอเค กลับมาเล่นต่อแล้ว มาดูกันต่อค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน ตอนนี้แม่ก็หุ่นใหญ่มากเลย ลูกสอง เออ นางชอบกินมากเนี่ย เน่าเสียแล้วนางก็ยังกินอยู่แบบไม่เข้าใจแม่ แล้วก็เดี๋ยวท้องเสียนะ แม่ต้องทำความสะอาด ด่วนเลย เดี๋ยวลูกสาวก็มากินอีก ตอนนี้หกโมงแล้ว ลูกสาวต้องกินแล้ว รถโรงเรียนจะมารับแล้วด้วย อืม ไปไหนกันเนี่ย พี่สาวหุ่นดีมากเลย ต้องบอกให้นางหยุดออกกำลังกายแล้ว โมเน่ อันนี้ไม่ใช่เมโมเน่นะคะ มอลลี่ เขามีลูกสาวทั้งหมดสองคน คนแรกชื่อ โมเน่ คนที่สองชื่อ เมโลดี้นะคะ ตอนนี้สามีของ มอน มอนเล่ มอนเน่อะไรนะ โอ๊ย สับสน มอลลี่ได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ก็คือคุณ คุณพ่อของเด็กชื่อว่าจอนนี่นะเนี่ยนางเสีย เพิ่งจะเสียไปเอง เมื่อเร็วๆนี้เองนะทุกคนก็เลยไม่ได้สตรีมให้ดูไม่ได้ให้ดู อันนี้เราจะซื้อใหม่ให้นางเลย เพราะว่า เราเป็นคนสวยและรวยมาก จะให้นางมาเทปทำความสะอาดนิดนึง เราจ้างแม่บ้านนะ แต่ว่า แม่บ้านคือ มาถึงหน้าบ้านแล้วก็ออกไป งงมาก แล้วก็บอกว่าฉันทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เออ ไอ้ได้สิ ฉันทำเองก็ได้ คุณแม่ว่า แล้วทำไมลูกๆไม่ไปโรงเรียน ลูกๆทั้งสองอยู่ไหนกันนี่ ไหนไปดูซิ อยู่ไหนกัน อ๋อ เขามาคุยกันอยู่ตรงนี้เองเลย ทำไมพี่สาวไม่กินอ่ะ พี่สาวกินเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวรถโรงเรียนมาแล้ว แล้วนางก็ไม่ได้กินข้าว แล้วนางก็จะหิวโซมากเลยนะทุกคน เกิดอะไรขึ้น คุณแม่ คุณแม่ต้องมาเก็บค่ะ เก็บกวาดให้หมด เราจะไม่เหลืออะไรไว้ทั้งนั้น โอ๊ย โทษทีค่ะ เนี่ยนะ พอบังคับหลายคนก็แบบเนี้ย เออ คุณแม่ เก็บเข้าที่ เก็บเข้าที่ไปเลย ดื่มไปเลยคุณแม่ ภาพเห็นไหม ตอนนี้คุณแม่กำลังเก็บของอยู่ เดี๋ยวนะ เราจะเอาผนังขึ้นมาเพราะว่ามันมองเห็นห้องน้ำมันจะไม่สวยงาม ทำไมเก็บไปทีละอย่าง อุ้ย ทำไมเก็บไปทีละอย่างล่ะคะ คุณมอลลี่ คุณมอลลี่ควรเก็บไปหลายๆอย่างนะ ตอนนี้นางก็จะแก่แล้วนะ มอลลี่อ่ะ เหลืออีกกี่วันอ่ะ นางเหลืออีกกี่วัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นางเหลืออีกหกวันนางก็จะชราแล้วนะ ลูกๆนางก็คือยังไม่โตเท่าไหร่และแถมต้องมาเลี้ยงลูกคนเดียวอีก ชีวิตมันเศร้านะทุกคน ได้รับจดหมายแล้ว ไหนไปดูซิ ให้นางมาตรงนี้ รับจดหมายอะไร อ่านจดหมายก่อนนะ แล้วก็จ่ายบิลไปเลย อ่า เราจ่ายบิลไปหรือยัง เขาจ่ายไปหรือยังทุกคน โอเค นางไปไหนแล้ว เออ ใช่ นางชอบมาตรงเคาน์เตอร์บาร์ตรงเนี้ย จริงๆนะ เห็นไหม ชงอีกแล้ว เออ นางชงอีกแล้วทุกคน แต่ก่อนหน้านี้คือนางเศร้ามากนะ อะไรสกปรกอีกอะ ให้นางมาทิ้งขยะดีกว่าอะ ปล่อยให้นางชงไปก่อน นางชอบเช็คเช็คเช็ค เออ อาสาสมัครทางดนตรี ตอนที่ครู ตอนที่ครูวิชาดนตรีเดินมาหาอาสาสมัคร เมโลดี้กำลังนั่งรวมกลุ่มกับเพื่อนๆอยู่ คุณครูมองตรงมาที่เธอแต่เมโลดี้เห็นเพื่อนคนนึงนั่งข้างๆตื่นเต้นมากๆจะได้ขึ้นเวที เมโลดี้ได้รับโอกาสนี้ หรือยกให้คนอื่นรับโอกาสนี้สิคะ เออ เราต้องได้รับโอกาส เราต้องให้ลูกเราเฉิดฉายในเรื่องการเรียนนะทุกคน ถึงแม้ว่าแม่เขาจะแบบว่า อะไรยังไง เหมือนจะมีห้องน้ำพังอีกไหมทุกคนไหนไปดูซิ เดี๋ยวนะ มีสิ่งสกปรกอะไรหรือเปล่า ทำไมนางขึ้นเตือนว่า สิ่งแวดล้อมมันแย่อะ เออเดี๋ยวแม่บ้านมาแล้วให้แม่บ้านจัดการคืออะไรอ่ะ อุ้ยเพื่อนสาวมาฮัลโหล อ๋อนี่ไงนี่ไงนางไปดูแล้วเห็นไหม คือนางแบบ ไม่ชอบเลยนะสกปรกอะไรแบบเนี้ย เออ นางรู้สึกอึดอัดทุกที
Oh, Kimbaya.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะปล่อยให้นาง อ่าเก็บ ทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะปล่อยให้นาง อ่าเก็บ ทำความสะอาดก่อน ไปไหนอีกแล้วอุ้ยเนี่ยตอนนี้เหลือเพื่อนรักอยู่แค่คนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น
Ruthie.
เราต้องคุยกับเขาเยอะๆ ต้องลึกซึ้งหน่อยเพราะว่านางก็เป็นเพื่อน
Lavar.
อยู่คนเดียวแล้วทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนที่แบบว่า
Mishepani.
ตั้งแต่สมัยสาวๆเลยแค่คนเดียวเท่านั้น
Oh, Bar Schwabi.
ฉะนั้น ต้องนั่งคุยกัน
Oh, Hebene.
เพราะว่าเราเพิ่งสูญเสียแบบว่า เพราะว่านางก็เป็นเพื่อน
Eloya play the step. Ula.
คนเดียวแล้วทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนที่แบบว่า
Cambridge Sandfish.
ตั้งแต่สมัยสาวๆเลยแค่นี้แค่ ฉะนั้น
Huh.
ต้องนั่งคุยกันเยอะ
Hakulan Limla?
Arvini.
ๆว่าเราเพิ่งสูญเสียแบบว่าคิดให้กันละกัน
Kibaya.
Skiba.
Oh, Zagu Warba.
Sona.
Ha ha. Uh-huh.
อ้าวแล้วทำไมเพื่อนกลับไปแล้วล่ะ
Lenarga Pomere.
กันละกัน
Benarb? Huh. Sistuma? Huh.
อันนี้เราเล่นภาค original นะทุกคนยังยังไม่มี ยังไม่มีภาคเสริมใดๆแต่ว่าเพิ่งซื้อภาคเสริมมาแต่ยังไม่ได้เล่นอะไรของภาคเสริมเลยสักอัน อันนี้เราก็เล่นแบบเดิมๆไปก่อน
Ergs. Huh.
Uh-huh.
เอ พี พี Gamer คุณแม่สวยจัง คุณแม่ยังหุ่น slender อยู่เลย
Ah.
นางก็ชอบเล่นคอม
Variki? Huh.
เออ นางก็อยากเป็นแกมเมอร์อยู่นะ
Uh, Tibu.
แม่สวยจัง
Uh.
แม่ยังหุ่น slender อยู่เลย
Uh-oh. Uh. Uh.
ก็จะปล่อยให้นางเล่นจนหลอดเต็มนะทุกคน แล้วก็
<laughs>
นางก็อยากเป็นแกมเมอร์อยู่นะ
Uh-huh.
คุณ เอ พี พี เกมมาดูอะไรอะคะ
Uh-huh.
เออ
Huh.
เห็นไหมแล้วนางก็จะไปเล่นเกมอีกแล้ว
Oh. Huh.
เดี๋ยวนะ
Mm.
เราจะเอานาฬิกามาติดตรงนี้ไม่ได้